เอาละครับผมกับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์มิวประจำสัปดาห์นะครับผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MU Origin War patch 11.5.0 patch ใหม่เซิร์ฟแนวสมดุลจัดแจกหนัก bug น้อยเล่นยาวนะครับผมมาแล้วฮะกับเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ของเขานะครับใน S ที่ 33 นะฮะเปิดวันศุกร์วันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมช่วงเวลา 6 โมงเย็นฉลองเปิดเซิร์ฟเวอร์กิจกรรมไลค์แชร์แจกจำนวน 3 ล้านนะทุกคนครับโอ้โหเซิร์ฟแนวสมดุลแจกขนาดนี้สามารถ add มิววอลไปได้เลยนั่นเองต้อนรับฤดูหนาวยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยในฤดูหนาวปีนี้นะครับผมเพิ่งผ่านเทศกาลลอยกระทงมาใหม่ๆเลยแม่ ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างนะฮะโอ้โหลอยกระทงปีนี้นะครับผมเป็นลอยกระทงที่คนค่อนข้างเยอะเพิ่งผ่านโควิดมานั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราเข้าไปรีวิวเลยละกันนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับของแจกฟรีเด้งเข้ามาในตัวนะครับทุกคนฮะมีของแจก basic เริ่มต้นพร้อมด้วยของแฟชั่นแจกเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยในเซิร์ฟนี้นะฮะมีผู้แจกมาฟรี2ตัวนะครับผมเป็นผู้ระดับที่ใช้ได้เลย BP 4,000 นะฮะแล้วก็จะมีพวกเหรียญแรกสัตว์ขี่เหรียญแรกเครื่องประดับเหรียญแรกผู้แจกมาอย่างละ2ชิ้นนะครับมีถุงช้อปปิ้งแจกมา300ชิ้นทองแท่งไอเทมแรกแจกมา100ชิ้นนะฮะแล้วก็จะมีหีบโจ๊กเกอร์สุ่ม VIP 50 กล่องนะครับมีพวกเหรียญแรกชุดมิวแจกมาฟรีด้วยเหรียญแรกอาวุธแจกมาให้เรานะครับที่สำคัญคือแจกกล่องสุ่มของแฟชั่นมาให้เราด้วยอย่างละ20 กล่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหีบสุ่มปีกนะฮะหีบสุ่มชุดแฟชั่นนะครับแจกมาให้เราฟรีอย่างละ10 กล่องแล้วก็หีบสุ่มเครื่องประดับมาอีกแล้วนะฮะตัวนี้ก็5 กล่องนะครับเมื่อเปิดสุ่มจะได้รับของเครื่องประดับที่ไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งส่วนครั้งนี้ผมจะลองเปิดดูว่าได้อะไรบ้างนะครับผมทุกคนนี่มาแล้วครับ แหวนแห่งปีศาจนะฮะ1ชิ้นมีอะไรบ้างนะครับโอ้โห หนังสือแห่งความลับอันนี้ผมไม่เคยได้เลยนะลองเปิดใช้งานดูนะครับ ได้อะไรอ่ะ ตัวนี้ป้องกัน250ครับต้านทานความเสียหาย620นะฮะโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะทุกคนครับของแจกเพิ่มเติมอย่างอื่นนะฮะเป็นพวกของอัปเกรดตัวพื้นฐานนะครับหีบสุ่มแห่งแต้มนะฮะหรือว่าจะเป็นหีบสุ่มแห่งตานะครับไอเทมอัปเกรดตัวละครนะฮะหรือว่าจะเป็นพวกหินแกนเวทฟื้นสตินะครับแล้วก็หีบสุ่มหินหลากสีนะครับกล่องพวกหีบสุ่มปีกแฟชั่นหรือว่าจะเป็นกล่องสุ่มสัตว์ขี่ก็มานะฮะผลไม้100ลูกทุกสีฟรีนะครับแล้วก็เป็นความสำเร็จชื่อเสียงตามทับ XP 100 เท่าฟรีแจกฉายาขั้นต้นจำนวน5กล่องนะครับ Power Love นี่เป็นไงล่ะ ลอยกระทงไปเที่ยวไหนกันมาครับทุกคนไปเนี้โอ้โหค่อนข้างคึกครื้นเลยนะอย่างอื่นก็แจกประมาณนี้นะครับของจะแจกฟรีครั้งแรกมีอุปกรณ์แรกเริ่มต้นให้เราด้วยเป็นขั้น7 + 15 ให้เราทั้งเซตนะครับมีปีกอันดับ 12 จะแจกมาฟรีด้วย Magic Crystal นะครับผมแจกมาให้เราฟรีนะครับตาประทับ EP ก็มาก็แจกเพิ่มเติมมาให้นะครับนี่คือของจะแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์ mu origin War นะครับในเซิร์ฟแนวสมดุลจะแจกหนักแจกมาขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนั่นเองเดี๋ยวเราไปเปิดรายละเอียดเพิ่มเติมในกิจกรรมในคากันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับแจกเพิ่มเติมฟรีนะครับรับฟรีได้ในกิจกรรมคาอีกเป็นชุดแฟชั่นทองแท่งถุงช้อปปิ้งเทศกาลเฉลิมฉลองบัตรแรกฉายา VIP นะครับผมเป็นหีบแกนเวทฟื้นสตินะครับแล้วก็หีบต่างๆนะครับผมแล้วรวมถึงไอเทมแรกด้วยในสังเคราะห์นะฮะโอ้โห จัดมาขนาดนี้นะครับเทศกาล login เรายังสามารถรับด้วยเป็นคริสตัลต่างๆนะครับแล้วก็ไอเทมอัปเกรดตัวละครนะฮะถุงช้อปปิ้งต่างๆรวมถึงกล่องสุ่มในฟังก์ชันอื่นๆมากมายนะครับมากิจกรรมต่างๆนะครับในคานะอันแรกคือเทศกาลรวบรวมนะครับเทศกาลรวบรวมอีเวนต์นะเก็บสะสมจากบอส monster กิจกรรมต่างๆมาแลกได้ในนี้เลยนั่นเองทุกคนฮะโอ้โห ส่วนใหญ่เป็นของอัปเกรดตัวละครฟังก์ชันเริ่มต้นจนถึงฟังก์ชันใหม่ล่าสุดนะครับนี่เป็นตาสัตว์คงสัตว์ขี่มีหมดเลยนะครับล่างสุดก็จะเป็นแลกคูดนะฮะ ตัวนี้ถือว่าดีเลยนะคูดถือว่าครบเลยสำหรับสายทำอีเวนต์นะครับมี Lucky Critical นะ off 5% นะครับแล้วก็เพิ่มความใส่ต่างๆครบเซต SP ก็มาด้วยนะถือว่าเยี่ยมเลยพูดตัวนี้ยกนิ้วให้ข้างล่างก็จะเป็นแลกคูดพรีเมียมนะครับ พรีเมียมก็จะเป็นของที่ rare นะตามชื่อในเทศกาลกิจกรรมพรีเมียมนะครับของ VIP ของเติมเงินบัตรรายเดือนของแลกยันรวมถึงยันป้องกันตัวนะอาวุธแฟชั่น Magic Crystal นะครับยันโหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ mu origin War ก็จะเป็นยันขั้น 70 นะครับบวกค่า SP 100% นะฮะตัวนี้โหดมากๆนะครับโคตรโหดเลยใครที่เติมเงินก็จัดไปเซตนี้นะโคตรคุ้มนะครับโปรโมชั่นเติมเงินทุกวันนะฮะมีประมาณนี้ไฮไลท์คือเป็นอาวุธทูตสวรรค์ใครที่เติมเงินจะได้รับเป็นเซตนี้ไปนะครับเป็นอาวุธทูตสวรรค์ขั้น8นะครับมีคุณสมบัติพิเศษติดตัวด้วย off 2% Lucky Critical อย่างอื่นก็จะเป็นของแลกซะส่วนใหญ่ส่วนโปรโมชั่นเติมเงินสะสมเป็นเพชรของแลกซะส่วนใหญ่เป็นพวกกล่องสุ่มแฟชั่นต่างๆก็มีด้วยเติมเงินสะสมวันนะครับก็จะได้เป็นของ rare หุย เป็นพูด V2 อีกแล้วตัวนี้ off 5นะครับโหดมากเพิ่มความเสียหาย 25.0 ครับแล้วก็ตัวไฮไลท์ที่ยืนอยู่แท่นโคตรนานเลยค่า PP 8,400 นะฮะ1เท่าหรือว่า2เท่าจากของแจกฟรีเลยนะครับตัวนี้ off 5เพิ่มความเสียท่า 30.0 ใกล้ๆผู้ราชาเติมเลยนะครับตัวนี้ก็โหดมากๆเลยนะครับส่วนราชาเติมเงินนะฮะได้รับของ rare ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เป็นอาวุธแฟชั่นปีกแฟชั่นนะครับเป็นภูตปีศาจ queen ที่มีความโหดโคตรๆเฮ้ยรอบนี้บวกค่า SP มา 50.0 เลยเหรอ เพิ่มความใส่ท่า 35.0 ออฟ 5 ลัคกี้โชคครับ ดูดซับ 19 เพิ่มความเสียหายธรรมดา 25.0 หุย โหดนะ ผมว่าปีศาจควีนรอบนี้โหดโคตรอ่ะ ในราชาเติมเงินนะครับ ตัวนี้ก็แน่นอนครับ ราชาสายเติมมันโหดอยู่แล้วทุกคน <laughs> ก็มีประมาณนี้สำหรับราชาสายเติมเงินนะ โปรโมชั่นเติมเงินครั้งเดียวได้รับของอัปเกรดตัวของแรกเป็นกันแตกก็มีด้วยนะครับหอ VIP สุ่มฟรีนะครับ ตัวนี้ก็สุ่มได้เลย ได้เหรียญบิตคอยน์ทองแท่ง มีพวกเหรียญทองพิเศษเอาไปแลกได้นะครับ นี่ข้างล่างเป็นกิจกรรมแรกและแลกของ VIP เกี่ยวกับของแฟชั่น อาวุธแฟชั่น อัปเกรดใหม่ๆสวยๆ แลก VIP รอยเท้า แลกฉายา VIP นะครับ หรือว่าจะเป็นแลกปีกแฟชั่น VIP อัปเกรด สวยหล่อเท่ มีแลกเยอะมากนะครับ โอ้โหแลกปีกนี่มีตั้ง4 choice แน่ให้เราแลกนะครับ โคตรเยอะเลย แลกชุดแฟชั่นแบบทำอีเวนต์หรือว่าฟาร์มนะฮะก็มีด้วย นี่เป็นชุดเป็นปีกแฟชั่น ปีกแฟชั่น 2 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเล่นคือแลกชุดป้องกันพิเศษระดับสูง คล้ายๆโยกังนะครับ นี่เป็นพวกอุปกรณ์นะฮะขั้น 14 คุณสมบัติตัวพิเศษนะครับ ก็มีให้เราแลกด้วย ชุดป้องกันนะครับ เน้นไปทางออฟเกี่ยวกับป้องกันระดับสูงนะฮะขั้น 17 โอ้โหดูดิโคตรโหดอ่ะออฟ 2% นะ แล้วก็แลกอาวุธโจมตีนะครับ เป็นไงล่ะ อาวุธโจมตีก็จะมีคุณสมบัติตัวพิเศษในระดับสูงนะครับ นี่คุณผู้ชมดูได้เลย โจมตีเป็นเลิศป้องข้ามป้องกันต่างๆนะครับ บวก 11% เลยนะ คือโหดมากเลยนะครับ แล้วก็แลกพูดนะครับ นี่มีพูดแบบ ทำอีเวนต์ผู้ VIP พูดแรกนะครับ ผมสัตว์ขี่ก็มีด้วยสัตว์ขี่เนี่ยเขาแจกให้เราแลก2ตัวนะ ซึ่งเราสามารถแลกตัวนี้ได้เลยนะครับนี่ข้างล่างนะฮะแลกได้เลยนี่เป็นตัวนี้ โอ้โหเนี่ย เป็นพวกลำตรงลำเต้าต่างๆนะครับข้างล่างก็จะเป็นแลกหีบฉายา ตัวนี้ก็สามารถแลกอัปเกรดตัวได้ ฉายาเนี่ยเป็นหนึ่งฟังก์ชันลูกเล่นที่เพิ่มพลังรบเราโคตรเยอะแล้วก็ง่ายๆคือการกดใช้ไม่ต้องเดินสายอะไรก็มีให้เราเลือกแลกนะครับ มีใช้จ่ายสะสมกิจกรรม ราชาใช้จ่ายนะครับ แล้วก็มอบของขวัญระหว่างผู้เล่น ราชามอบของขวัญนะครับ ราชารับรางวัลต่างๆ แล้วก็แย่งซื้อ มีเทศกาลบ้าบอส มีเทศกาลเท่าตัว แล้วก็สวัสดิการต่างๆนะครับ นี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์ MU Origin War นะครับที่ชื่นชอบในเซิร์ฟแนวนี้ลูกเล่นประมาณนี้นะ เปิดยาวๆ patch ใหม่เซิร์ฟนิ่งๆนะฮะลูกเล่นแบบนิ่งๆเลยนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมา test มาเล่นกันได้สำหรับเซิร์ฟนี้ ติดต่อเพิ่มเติมได้ @MU OriginWar นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอแล้วกันนะครับ ส่วนของ drop monster ในเซิร์ฟนี้ก็อยู่ในระดับกลางๆตามสไตล์เซิร์ฟแนวสมดุลนะครับ เป็น drop กลางๆนะฮะไม่ได้น้อยไม่ได้มากจนเกินไปนะครับ ตามความสมดุลของเซิร์ฟเวอร์ของ drop แลกกิจกรรมในคาได้เลยนั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะก็น่าจะประมาณนี้สำหรับคลิปรีวิวในประจำสัปดาห์นี้นะฮะท้ายคลิปวิดีโอเหมือนเดิมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปรีวิวใน channel ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ